คำกลางๆแต่ว่าเขาเอามาใช้ใน คำที่ไม่สุภาพ มีอะไรยืนยันบ้างว่าสันดานเป็นคำกลางๆอ๋อก็ในบทสวดสรพัญญะไง องค์ใด พระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดานเห็นไหม ถ้าสันดานดีมากๆเนี่ยเขาเรียกวิสุทธิสันดาน หรือสันดานบริสุทธิ์ สันดานคือนิสัยข้ามชาติ สันดานเนี่ยคือนิสัยข้ามชาติ แล้ววาสนาล่ะ วาสนาคือ สันดานที่มันยิ่งกว่าสันดานน่ะ คือมันข้ามชาติมันติดไปจนกระทั่ง แม้ตัดกิเลสได้ก็ตัดวาสนาไม่ขาด เหมือนพระสารีบุตรเนี่ย พระสารีบุตรนี่นะท่านเกิดเป็น ภพในอดีตท่านเคยเกิดเป็นลิงมา500ชาติ ก็เลยมีนิสัยลิงติดตัวมาจนกลายเป็นวาสนา ถ้าเดินไปแล้วเนี่ย เจอสะพานข้ามแม่น้ำนี่ไม่เหยียบบนสะพานหรอกกระโดดเลย หรือเวลาไป ธุดงค์ในป่านี่นะ ไม่ปรากฏ ที่พื้นหรอกโน่นอยู่บนยอดไม้โน่น จนพระท่าน อัครสาวกเบื้องขวาไหนเป็นเงี้ย เลยไปทูลถาม พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบว่า สารีบุตรบุตรของเราตัดกิเลสขาดแต่ตัดวาสนาไม่ขาด
กฐิน สืบอายุ พระพุทธศาสนา